Hello my friends, welcome to MadamLin Organic Farm at Sisaket Channel. ภาพที่เห็นตรงหน้านะคะ มันคือ ทายสิท่านผู้ชมมันคืออะไร แทนแทนแทนสีสวยงามมากนะคะ แต่มันคือศัตรูของต้นข้าวนะคะ นี่อ่ะเนี่ยให้ดูชัดๆเลยนะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่รู้จัก ไข่ของหอยเชอรี่นะ เฉลยเลยนะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็น ตัวที่ กินนะ กินต้นข้าวนะคะ ถ้ามันออกมาเป็นตัวนะ ตอนนี้มันยังเป็นไข่อยู่นะ เราไปเจอนะคะ ในนาปรังนะ ของเพื่อนบ้านนะคะ ก็เลยไป ตัดมาให้พี่น้อง ผู้ชมนะคะ ได้รับชม ใครที่ไม่ได้เป็นลูกชาวนาอาจจะไม่รู้จักเนาะ ดามหลินก็เพิ่งจะเคยเห็นครั้งแรกนะคะ เพราะว่า นามาดามหลินไม่มีน้ำขังนะ มันเป็นนาดอน นาดินทราย แต่อันนี้เป็นนาปัง โอ้นี่นี่นี่ดู ช่ำๆเลยนะ น้ำ คือหอยเชอรี่เขาจะขึ้นไปวางไข่อยู่ที่ลำต้นของต้นข้าวนะ เนี่ยออกมาดูสิ เยอะมากเลยนะ แค่หนึ่งลังเนี่ยนี่แค่หนึ่งพวงนี่นะ ถ้ามันโตออกมาเป็นตัวนี่ หลายเลยนะคะ แล้วต้นข้าวก็จะเสียหายนะ ไม่เจริญเติบโต อันนี้ก็พามาให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ วิธีการทำลายก็ต้องเอาไป เผานะคะ ไปเผาหรือไปทำให้มันตายด้วยง่ายไม่ให้มันอยู่ในน้ำอ่ะ เผานี่จะดีที่สุด มันก็จะได้ไม่เติบโตออกมาเป็นลูกหอยเชอรี่นะคะ เพราะมันไม่มีน้ำตัด อันนี้การตัด หนทางที่มันจะมีชีวิตอยู่ คลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ พามาชมไข่หอยเชอรี่นะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย